อืม กี่โมงแล้วว่า
เฮ้ย
เออ ห้าโมงเนี่ยเฮ้ยใครมาวะอ๋อไอหมีอะไรเพื่อน
ข้างหน้าเขาเรียกแล้วเนี่ยไปเร็ว
เอาเรียกแล้วเหรอเอาไปดิไปไป เอาเอาปิดอีกแล้วเนาะ ตลกคาเฟ่ซะแล้วไง ไปดิอย่างงี้ป่ะลงไปดิ
มึงไปก่อนเลย
เฮ้ยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะ
โอ้ยเออได้ไปดิไปไปเข้าไปเข้าน้ำดิ ทำไม
ทากิ
ไปคุยโทรศัพท์ไปวะ
ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้ว
โอเค
นายเสร็จยังเหรอนายนายในห้องพร็อพอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จนานแล้วด้วย
เอาแล้วแล้วไอ้บอสอะไอ้บอสไม่ไม่อยู่อะ
ไม่อยู่
ออกไปซื้อของเหรอหรือ
ไปต่างจังหวัด
ใช่ไหม เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
อืม
เอาไอ้จะว่าไปแล้วข้างบนเนี่ย ข้างบนไอไอเก็บเค้กหมูไปทำไมอะมันสีเขียวอะนะ มันมีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วย
ทากิถามจริง แกรู้จักคำว่ารสมะนาวรสชาเขียวอะไรงี้ไหม รู้จักไหมอืม
ไม่รู้จักไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
กับปากก็เอ้ยหยอกทานไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนนี่นา
เฮ้ยเป็นไงไง เดี๋ยวเดี๋ยวรอหมีก่อนเดี๋ยวจัดของขวัญกันเอ้ย
โอเค
มีซะเยอะเลยเนี่ยอันอันอันนี้ใครทำ
มาแล้ว
อันนี้ทำหรือหรือซื้อมา
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำหรือซื้อมา กิน กินก่อนได้เปรียบ งำงำ
อร่อยอยู่แต่ก็ไม่อร่อยขนาดนั้นว่ะ
เฮ้ยไก่ อันนี้อันนี้ไอทำปะเนี่ยรสชาติรสชาติไม่อร่อยเลย
อืม บางทีบางทีเราก็รู้สึกอยากต่อยทากินะ อ่า แต่ แต่เสียใจแต่เสียใจเราไม่ได้เป็นคนทำ
คนเราเป็นคนง่าย อ๋อว่าแล้วทำไมรสชาติดีกว่าเดิม อ่ะ
ทากิ
ไม่มีมีกินบ้างเพื่อนเพื่อนเอาไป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 
ทากิ แกมาต่อยกับเราสักยกไหมทากิ
โอ้ยอะไร เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าลองแกผู้หญิงดิ
อีดิ
อย่ามองเดี๋ยวนะจะว่าไปแล้วว่าไอไอไม่ลืมตาไอทำไมไอไม่ลืมตา
ปวดตา
มาเร็วมาเร็ว
เปล่าตาตีตาตีตาตีไอไม่มาจากจากของขวัญเดี๋ยวจากของขวัญจากของขวัญพี่เดี๋ยวเพื่อนมันมันใกล้ด้วยเวลาดูดาวแล้วเนี่ยเร็วเร็วเดี๋ยวจากของขวัญกันใครเริ่มก่อนใครเริ่มใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
เร็วสิ คุณอะไร
โอเค ได้ของไฟเพื่อนในอันไหนของนายเพื่อน
อันนี้ นี่อันนี้อันนี้
อันสีเขียวเหรอ
เดี๋ยวของกูใจเย็น
อ๋อ อ๋อโอเค
หมื่น
โอเค อุ้ย มีหนังสือ เออแล้วก็หนึ่งพันแล้วก็โทรศัพท์
หาหายิ้มหน่อยหายิ้มหน่อยแล้ว
เอฟอะ ยิ้มยิ้ม
โอเค
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยังไงเป็นไง อ่าต่อไปต่อไปใคร โอเคดีเพื่อน
ได้ของหมีภู
ของใครของใคร
ได้ของหมี
ไปเลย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 
ของหมีพัว
กล่องนี้กล่องนี้
ได้อะไรอ่ะ
ได้เครื่องดนตรี กับที
อืม
ไม่ใช่เพื่อนนี่นี่มีเหล้ากับอันนี้อีกเอาไป
ทากิไปขโมยของเขามาเหรอ
มันมันจะหมด แม่ขโมยพอดีพอดีมันมันมันอยากอยู่กับเราไง ก็เลยเข้าตัวอย่าพูดมาไอ้คุณตาตี
อ๋อจ้าอีกอีกอย่าง
อะไร ต่อไปก็สิ
ของ แก่หัวงอกแก่แก่หัวงอก ทากิ no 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 ของทากิของทากิของทากิ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนะไอ้หมีเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ของไฟ ไอ้ไฟต่อไปของของไอ้หมีไอ้หมีจากนั้นเดี๋ยวแล้วแล้วไม่ไอได้ของตัวเองอะเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน มันต้องมันมันใช่มันไม่น่าใช่ป่าวะ
งั้นไอก็ได้ของทากิจบ
ไม่แค่นั้นแหละ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึง
อืมแค่
เออโอเคสลับกันแค่นั้นแหละ
นั้นแหละจบ
เนี่ย
เลยแค่นั้นแหละเออ ของไอ้ที่สุดมันดวงซวยไอ้หมีไอ้หมีได้ไอ้หมีได้อะไรเพื่อนมาได้อะไรบ้างเพื่อน
โอ้
อ่ะไอไปมันมีมันมีต่างหูด้วย
ให้ไอ
มีอยู่แล้วข้างหนึ่งอะแดงๆอะเห็นไหม มีอยู่แล้วข้างหนึ่ง
เออ อ๋อเห็นแล้วไอไอผมเยอะอะมันบังหมดเลยอะ
เอ้า เขาเกิดมาคนผมยาวอะนะ
ผิดที่ไอว่าไอผมเยอะ โอ้มันน่าภูมิใจเหรอวะเนี่ย
แน่นอน ถ้าผมสั้นเกินไปก็เออดิ
กี่โมงแล้ว
ไอหมีมันมี มีเพื่อนนายมีโทรศัพท์ยังอะเรามีโทรศัพท์อะเอาวะ จ่ายไฟอะ ไม่เอาเนาะโอเคไม่พูดด้วยอ่ะ เอ้า ฝนตก ดาวก็ไม่มีดิทีนี้
ฝนตกเลย
ทำไงอะ ทำไงดีอะเพื่อน
เดี๋ยวอีกสักแป๊บผมฝนน่าจะหยุดแหละรอไปก่อนแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเคฝนตก ที่น้ำหนาว
ฮะ เพลงอะไรเนี่ย
หมด
ฝนตกในฤดูหนาวเพื่อนน่าจะหวานเจี๊ยบไปเย็นเจี๊ยบเออ จะไปแล้วใครใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโทษทีโทษที
ฟ้าผ่าด้วย
ฟ้าผ่าซะแล้วเอายังไงดี
เดี๋ยวเอาไปดูให้ข้างนอกเดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรเว้ยเราอะเราใช้ชะกันเว้ยเดี๋ยวหยุดสองวันแล้วมาทำงานใหม่ปะเรา
เฮ้ยฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
ออกไปดูนอกเลย เฮ้ยหยุดแล้วว่ะเฮ้ย
ไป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 ดูดาวกัน
ไม่เอา
ไปตรงไหนอะ
ดูเดี๋ยวดิเฮ้ยไปไปไปดาดฟ้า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 
ไปฟ้าไหนอีกอะ ไปไฟมานี่
นี่ทางนี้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 
ไหนวะ
ทางนี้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 
ไหนทางไหนทางไหน อ๋อทาง
หันมาหันมา
อ๋อ
นี้ทางนี้
เข้ามาสู่เข้ามาสู่
เวอะ
ไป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 
ตีทำไม
ขึ้นไปสิขึ้นไปโอ้ย
ได้
ไอ้ไฟอยากมีเรื่องอะไฟ
เฮ้ยเช้าพอดีเป๊ะเลยนี่
อาจจะเอ้ย
ดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะ
เออ ไม่น่าเช้าเพื่อน น่าจะเที่ยงคืนมั้งเพื่อน
ไม่นะพระจันทร์กำลัง
ไม่รู้
แต่ไม่ใช่อยู่นู่นอะเที่ยงคืนแหละ ทำไรเพื่อนวันนี้วันคริสต์มาส ดีใจแล้วดีใจดีใจเย
เย่ตรง้ไหนนะ
โอเคเย้อืม
เพื่อน อ่ะ มันมันเย็นนะเว้ยมันเย็นมันเย็น
เย่
พอพออากาศมันเย็นใช่ไหมมันมันก็จะหนาวเว้ย
อ่าอ่าฮะ
แค่นั้นแหละ ไอไอก้มก้มก้มลองก้มลองก้มลองก้ม
อ้าวได้ทากิ เป็นเป็นเด็กที่
อะไรครับได้อะไร
เป็นเด็กที่เคารพผู้ใหญ่มากเลยอันนี้คือ